ใช่นะครับ ตอนนี้ XM มีโปรอะไรอยู่อยากสมัครเรียนนะครับ โปร XM ตอนนี้นะครับ มีทั้งของ XM แล้วก็ของผมเองนะ XM เนี่ยจะมีโปรที่มีตลอดก็คือเปิดพอร์ตนะครับ ยอดฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด ห้าร้อย เหรียญ แล้วถ้าเกิดคุณใช้ครบ ห้าร้อย เหรียญเนี่ย ก็จะมีโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากให้ นี่ XM นะฮะ แค่นั้นนะครับเนาะไปเปิดกับ XM เองก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดพอร์ตกับผมจะมีโปรนี้นะครับ โปรโมชั่นที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นที่จะมีคอร์สเรียนแจกฟรีให้นะครับ คือถ้าเกิดฝาก หนึ่งร้อย เหรียญได้เข้าห้อง วี ไอ พี ถาวรนะครับ ฝาก สามร้อย เหรียญเนี่ยจะได้คอร์ส เจ็ด วันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ ไปเรียนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝากสะสมครบ ห้าร้อย เหรียญนะอ่ะเหมือนใครฝากมา สามร้อย เหรียญเพิ่มอีก สองร้อย เหรียญครบ ห้าร้อย เหรียญทุกๆ ห้าร้อย เหรียญเนี่ยจะเลือกคอร์ส เอ็กซ์ วัน ได้หนึ่งคอร์สนะครับ คุณจะอยากเรียนพฤติกรรมทองไป อยากเรียน Forex เท็น เอ็กซ์ นะ อยากเรียน Fibonacci อยากเรียนวิชาลับสำหรับหน้าเทรดก็แล้วแต่คุณเลยนะครับเรียนโปรนะที่ผมจัดเพื่อแจกคอร์สเรียนให้กับทุกคน